แชร์สนั่นคลิปเปิ้ลไอริณ เคยฝากถึงใบเตย ชาวเน็ตลั่นศักดิ์สิทธิ์มาก จากกรณีเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งฟ้องดีเจแมนใบเตยสุธีวันกับพวกจำนวน 3 ข้อหาในคดีฉ้อโกงแชร์โฟเร็กทีดีและนำตัวทั้งหมดยื่นฟ้องต่อศาลอาญารัชดาญาติของทั้งคู่ขอยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวแต่ศาลไม่ให้ประกันระบุพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจำเลยจะหลบหนีก่อนคุมฝากขัง โดยทางด้านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นได้เปิดเผยอาการเจ้าแม่ลูกทุ่งใบเตยสุธีวันเข้าเรือนจำวันแรกกินไม่ได้นอนไม่หลับโดยนายสิทธิกล่าวว่าเช้านี้ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารซึ่งใบเตยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดี ล่าสุดในโลกออนไลน์แห่แชร์คลิปของเปิ้ลไอริณที่ได้ฝากคำพูดถึงใบเตยสุธีวันที่เรียกได้ว่าแม่นจนขนลุกโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอเมื่อ 9 ปีที่แล้วย้อนคำพูดเปิ้ลไอริณที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงเมื่อหลายปีที่มีเคยประเด็นด้วยกันก่อนว่าถ้าไม่ยอมขอโทษได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่ฝากบอกเขาด้วย